สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับผมครับรายการทนายเพื่อนคุณนะครับเพื่อนแท้เคียงข้างคุณนะครับผมพบกับคุณทนายครับผม
ครับผมทนายอรรถวิทย์ครับ
ครับผมพิธีกรรายการนะครับคุณธนพลนะครับผม ฮะวันนี้ก็เราจะมาคุยเรื่องกฎหมายนะครับกฎหมายก็คุยกันสบายๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของไฟแนนซ์รถยนต์นะครับผม
ครับ ครับ
หาไฟแนนซ์รถยนต์ ที่ถามกันมามากเลยที่มีปัญหากันมากที่สุดก็คือโดนรถโดนไฟแนนซ์ยึด
ครับ
ครับผมเราสามารถทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย อยู่ๆเข้ามายึดเราได้หรือเปล่าครับผม
ครับ กรณีนี้เนื่องจากเราไม่ผ่อนชำระ
อืม
ค่างวด3 เดือนติดต่อกัน
ครับ
ซึ่งเป็นการผิดสัญญา
อืมคือผิดสัญญามาโดนเลย
เมื่อผิดสัญญาแล้วเนี่ยทาง ไฟแนนซ์เนี่ยก็สามารถยึดรถได้แต่ก่อนที่จะยึดเนี่ยต้องมีหนังสือบอกกล่าวมาอย่างผู้เช่าซื้ออย่างน้อย1
ครับ อืม ครับ
เดือนถึงจะสามารถยึดรถได้ครับ
ครับ ก็คือต้องแจ้งเนาะแจ้งกับเราไม่ให้อยู่ๆมาปุ๊บเอากุญแจมาไขเลยไม่ได้
ใช่ครับ ครับไม่ได้ครับ
อืมฮึอืมฮึแล้วในกรณีเนี่ยถ้าสมมุติเราแบบเรารู้ตัวแล้ว
ครับ
ว่าเราไม่มีเงินเราไม่สามารถผ่อนชำระกับทางไฟแนนซ์ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ทำอะไรได้บ้างครับ
ประการแรกนะครับก็ผู้เช่าซื้อเนี่ยก็ติดต่อไฟแนนซ์ว่า
ครับ
ไม่สามารถ ผ่อนชำระได้
ก็ต้องไปเรียนทางตรงไฟแนนซ์ตรงๆเลยไปคุยกับเขาเลยว่าผ่อนไม่ได้
ใช่ครับ ครับ
เดือนละหมื่นกว่าบาท20,000เนี่ยแล้วแต่รถเนาะผ่อนไม่ได้เราสามารถลดยอดลงไปได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับในส่วนนี้สามารถคุยได้ครับแต่สุดท้ายก็อยู่ที่หลักเกณฑ์ของไฟแนนซ์ว่าเราจะสามารถตกลงกันได้ที่ราคาไหน
อืม อืม
ครับ
อืมหรือไม่ก็โทรมาถามเนาะ061-867-5858นะครับหรือ
ครับผม
061-867-5588 นะโทรมาปรึกษากันได้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ทำยังไง
ครับ ครับ
นะครับผมและอีกในกรณีหนึ่งนะครับถ้าสมมุติเราหาผู้ซื้อ
ครับ
มาซื้อรถเราได้ อืม
กรณีนี้สามารถทำได้ครับเราก็
ครับ
สมมุติ มีคนจะซื้อต่อเราจูงมือไปแล้วครับไปคุยกับไฟแนนซ์ไปเปลี่ยนชื่อเลยว่า
ครับผม อืม
เราจะให้คนเนี้ยเช่าต่อเช่าซื้อรถต่อเราจะไม่เอาละ
อืม คือการเปลี่ยนสัญญา
เราจะหาผู้อื่นมาซื้อแทนเรา
คือเป็นเราผ่อนไม่ไหว
มาผ่อนชำระแทนต่อไปใช่ครับ
ก็คือเปลี่ยนสัญญากันไปเลย
ใช่ครับ
ฮะแต่อาจจะมีค่าธรรมเนียมนะของทางไฟแนนซ์
ใช่ครับ
ตรงนี้เราอาจจะผู้ขายเนี่ยเราอาจจะผลักภาระให้ผู้ซื้อไปเลยว่าเออสมมติ20,000นะ
ครับ
ค่าเปลี่ยนสัญญาก็ให้ทางผู้ซื้อเขาออกไปเลย
ครับ
ส่วนเราก็ให้รถเขาไปเลย
ครับ
นะครับผม
ครับ
และอีกกรณีหนึ่งนะครับทางแบบผู้ซื้อผู้ขายนะครับผู้ขายอย่างเราเนี่ยเราไม่มีเงินไม่ทำอะไรแล้วไม่หาไม่ประกาศในเน็ตไม่อะไรทั้งนั้น
ครับ
ไปจำนำรถยนต์ล่ะ
ไม่ได้ครับไม่สามารถทำได้ไม่ได้ครับเพราะว่าเช่าซื้อเนี่ย
หรือเอาไปขาย อืม
ผู้เช่าซื้อมีสิทธิ์แค่สิทธิ์ครอบครองรถยนต์เท่านั้นส่วนกรรมสิทธิ์รถยนต์เนี่ยก็ยังอยู่กับไฟแนนซ์ในกรณีที่เราจะไปขายหรือจำนำเนี่ยเราก็ต้องเป็นเจ้าของเสียก่อนต้องผ่อนชำระหมดเสียก่อนหรือไม่ทางไฟแนนซ์โอนมันชื่อเราเสียก่อนเราถึงสามารถได้ใช่ครับ
อืม ครับ อืม อืม เล่มอ่ะชื่อเล่มเราต้องเป็นชื่อเรา
ใช่ครับ
นะครับผมก็คือไม่สามารถทำได้ไม่
ครับ
คือเอาไปเช่าก็ไม่ได้เอาไปขายต่อก็ไม่ได้เอาไปจำนำก็ไม่ได้
ใช่ครับไม่ได้ครับ
ต้องระวังให้ดีนะครับเพราะมีหลายเคสและ
ครับ
นะครับผมเคยโทรมาปรึกษากับทางเราก็มี
ครับ
นะครับว่าผมว่าอยู่ๆก็โดนนะครับ
ครับ
โดนเอารถเนี่ยเราเอาไปจำนำรถยนต์ปุ๊บพอเอาโดนรถเนี่ยรถเอาไปทำคดีต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกการค้ายาเสพติดขนสัตว์สงวนขนไม้พยูงนะครับผมเขาถ้าสมมติกรณีอย่างเงี้ยทางเราจะโดนไหม
ครับ ครับ ในส่วนนี้ถ้า
ครับ
ในผู้ชื่อผู้เช่าซื้อในรถดังกล่าวเนี่ยยังเป็นชื่อเราในส่วนนี้
ครับ
ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าเรามีส่วนกระทำความผิดหรือว่าเป็นผู้สนับสนุน
ผู้ต้องหา
ใช่ครับ
อาจจะมีทางคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆท่านนะครับอาจจะทั้งมาทั้งโรงพักเลยมาล้อมตัวเรา
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าเป็นคดีดังๆก็อาจจะโดนเลยนะครับผม
ครับผม
ก็คืออย่าเสี่ยง
ใช่ครับ
นะครับผมอันนี้อยากให้คุณทนายแนะนำนะครับว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเลยทำอย่างไรดี
ครับ
ครับ
กรณีดังกล่าวเนี่ยถ้าเราจะ เปลี่ยนผู้เช่าซื้อเนี่ยเรา ก็สมควรที่จะเปลี่ยนจากชื่อเราเป็นชื่อคนอื่นไปเลย
หรือไม่ก็ไปประนอมหนี้
ครับ ใช่ครับ
กับทางนั่นนะบอกเราผ่อนไม่ไหวแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะถึง3 เดือน4 เดือนที่เขาจะมายึดรถเนี่ยเราไปคุยเลย
ครับ ครับ
ได้บอกเฮ้ยไม่ไหวจริงๆ
ครับ
เนาะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆตามมา
ใช่ครับ
ซึ่งพวกนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามูลค่ารถเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมเนาะแต่ผมก็จะย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีนึงนะครับว่า1ควรจะไปประนอมหนี้กับธนาคารโดยตรงเลย
ครับ
นะครับผมนะ2ก็คือหาผู้ซื้อรายใหม่ก็คือประกาศในอินเทอร์เน็ตหาผู้ขายหรือว่าไปจูงเพื่อนมาปุ๊บเปลี่ยนสัญญาเรียบร้อยมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยไม่เป็นไรเราก็ให้ทางผู้ซื้อจ่ายไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมส่วนการจำนำรถยนต์การไปให้เช่าเขาเช่าต่อไปขายต่ออะไรก็แล้วแต่
ครับ
อย่าทำโดยเด็ดขาด
ครับ
นะครับผมจะเป็นการเสี่ยงเนาะไม่ว่าจะเป็นโดนเรื่องของการรับของโจรนะครับการยักยอกทรัพย์นะ
ครับ ใช่ครับ
มันมีเขาเรียกคดีทางอาญาอยู่ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับผม
ครับ
หากถ้าท่านใดประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะครับโทรมาปรึกษาเราได้นะครับผม 061-867-5858 นะครับและก็ 061-867-5588 นะครับผม
ครับ
ทนายเพื่อนคุณเพื่อนแท้เคียงข้างคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับส่วนเทปหน้าเป็นยังไงติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ